สวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's Day จะมารายงานประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่สองนะคะ ลงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่าด้วยค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายนะคะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ที่จะเกิดขึ้นโดยการหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายนะคะ ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ โดยจะมีผลกระทบดังนี้นะคะ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ในช่วงวันที่ สองถึงสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อุทัยธานี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรนะคะ ในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราดค่ะ ทั้งนี้นะคะ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศจีนตอนใต้แล้วนะคะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ในคืนนี้ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำเอาความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้นะคะ เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลนะคะได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศหนึ่งหนึ่งแปดสองได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะหรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะก็ช่องของนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะนุ้ยจะมาอัปเดตประกาศกรมอุตุนิยมให้กับเพื่อนๆนะคะจบประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สองค่ะพบกับนุ้ยได้ใหม่นะคะในประกาศฉบับต่อๆไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย